วีจิครับ วีจิให้ไปส่งครับพรุ่งนี้
มาว่าค่ะ
ก็ป้าก็เหรอครับ ถามจริง
อย่าว่าค่ะ
เหรอแล้วแต่ป๊าป๊าต้องไปถ่ายหนังนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายหนังไม่ได้ ป๊าป๊าต้องไปส่งเหรอครับ
ได้
กล้า แล้ววันมะรืนล่ะครับให้ใครไปส่งครับ
ให้ป๊าป๊าเจอ
ให้ป๊าป๊าส่งอีกแล้วเหรอ
ให้พี่อายับ
ไอ้พี่อ้อยไปรับป๊าป๊าแต่ป๊าป๊าต้องส่ง
ชัว
แล้วตอนเช้าป๊าป๊าตื่นใครปลุก
ให้ป๊าป๊า ให้พี่อายับ
ให้พี่อ้อยไปรับ แต่ป๊าป๊าต้องส่งเนาะ
ใช่ให้พี่อายับ
ไม่แต่อยากรู้ว่าตอนเช้าป๊าป๊าต้องไปส่งใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ
ใช่จ้ะ